สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดียามเช้าๆเนาะ จอยก็พาเพื่อนๆออกมาเดินจ้ะ จะไปหาเก็บ crab apple ไม่ใช่ crab apple หรอกเพื่อนๆแอปเปิลนี่แหละ แอปเปิลที่แบบว่าเรากินกันแบบ ธรรมดาเพื่อนๆไม่ใช่ crab apple หรอก พูดไปทั่วจอยอะ อากาศวันนี้ก็ แดดดีจ้ะแต่หนาวมาก เย็น ตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆเนาะ จ้ะ ไป จะพาไปเก็บแอปเปิล ช่วงนี้ก็ รถไม่ค่อยเยอะจ้ะ สายๆหน่อยนั่นแหละ เพราะตอนนี้มันยังเช้าอยู่เลยไง ประมาณ9 โมงเช้าผมคิดจอยอะ ใกล้แล้วแหละใกล้9 โมงเช้าแล้วแหละ จอยก็ชอบนะอากาศเย็นๆแบบนี้เพื่อนๆมันไม่ร้อนมาก ทำให้จอยได้เดินได้เรื่อยๆอะจ้ะนะ เดินเล่นไปเรื่อยๆจะเก็บแอปเปิลเอาไปฝากพี่คนไทยเขาจ้ะ พี่เขาอยากกิน มันเยอะไงเพื่อนๆแอปเปิลน่ะตามถนนหนทางนี่แหละ ไปด้วยกัน จอยก็อมลูกอมอยู่เด้อเพื่อนๆเด้อ เรียนเคี้ยวอยู่เนี่ยเคี้ยวลูกอมนะ เราจะหาว่าจอยกัดฟันทำไมไม่ได้กัดฟันทำไมหรอกอันนี้ก็ซอย หมู่บ้าน มีซอกซอยเยอะจ้ะ สวนที่จอยรู้จักกับเขาแต่ว่าเขาเสียแล้วจ้ะนะเขาก็เลยขาย ดูติเพื่อนๆแอปเปิลอ่ะเข้าไปเก็บไม่ได้นะแอปเปิลกับแพรนี่เยอะมากเลย แอปเปิลกับแพรเยอะจริงๆเลย ไอ้ตรงเนี้ยแพรเนี่ยนี่ อันนี้แพร แล้วก็แอปเปิล ดกจะไม่มีใครไปเก็บของแกหรอกเข้าไม่ได้ไงมันไม่ใช่ของแบบสาธารณะเพื่อนๆมันของส่วนบุคคลละ นี่ก็คือคาเฟ่เพื่อนๆใครอยากจะนั่งกินข้างนอกก็กินได้นั่งกินข้างในก็ได้จ้ะเนี่ย ร้านเขา ในหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่ก็จะประมาณเนี้ยจ้ะนะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากมายจ้ะ ฝั่งทางนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นบังกะโลเพื่อนๆใหญ่จะเป็นบังกะโล นู้นจะเดินไปทางนู้นทางนู้น เพราะว่ามีต้นแอปเปิลประมาณ 4-5 ต้นนะจ๊ะนะ มี แอปเปิล5 สายพันธุ์นั่นแหละ วันนั้นนะจอยมาแบบรีบๆไงมากับพี่สายก็ไม่ได้เอาถุงเอาอะไรมาเก็บ นะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเก็บกันจ้ะ ดูธรรมชาติ รอบๆไปด้วย คนก็พาหมาเดินตอนเช้าๆเพื่อนๆ กิจกรรมของฝรั่งที่นี่ ถ้ามีหมาก็พาหมาเดินจ้ะบังกะโลเพื่อนๆเขาก็อยู่อย่างนี้กัน ช่วงนี้ก็จะลมแบบนี้แหละ ไป เดินไปกับจอย พาไปเก็บแอปเปิล ถามว่าอายเขาไหมก็ไม่อายเพื่อน มันไม่ใช่ไปขโมยของใครเนาะ อายทำไมอ่ะ เพราะว่าแอปเปิลน่ะมันขึ้นไปทั่วแหละตามถนนมอเตอร์เวย์ตามป่าตามอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งทางนี้ก็บ้านคนจะ เยอะแยะ เยอะแยะบอกเขาเขาก็รู้อยู่เนาะมันเป็นหมู่บ้านมันก็ต้องมีบ้านคนเลยเนาะ จอยนี่ก็พูดอะไรไปทั่วฮะ พูดไปทั่วฮะเพ้อเจ้อใหญ่ละอย่างนี้แหละ เห็นไหมสวยเนาะด้านหลังสวยไหมสวยดี แดดดีวันนี้ อากาศแบบ มันเย็นจริงนะเพื่อนๆนะแต่ว่า มัน ก็เดินแบบสบายๆจะไม่ร้อนมากจอยชอบแบบนี้แหละ อากาศประมาณสักเมื่อเช้า8องศา นะวันนี้ก็ประมาณ14องศาจ้ะนะ14องศา เดินแบบกำลังสบาย ไม่ร้อนอะไรประมาณเนี้ยนะ ไป ใกล้ละใกล้จะถึงต้นแอปเปิลละต้นแอปเปิลเพื่อนๆ นี่ มันจะเป็นป่าหนามหน่อยไง นะป่าไอ้แบล็คเบอร์รี่นี่แหละ ตัวดี เห็นไหม นี่จ้ะแอปเปิล อันนี้รอยกระรอกกระแตมันกินนะเพื่อนๆนะส่วนใหญ่กระรอกกระแตจะกินนี่ เดี๋ยวจอยจะเก็บกระรอกกระแตมันชอบกินไง พันธุ์นี้น่ะต้องรอให้แดงอีกสักนิดนึงมันจะอร่อย นี่อย่างเงี้ย เก็บไป เนี่ยมีแต่ลูกเขาทั้งนั้นอ่ะจ้ะนี่ นี่ใบบางๆอยู่เนี่ยอย่างเงี้ย มันเยอะเกินไปไงคนเขาไม่ค่อยกินกันหรอก คนเขาไม่ค่อยกิน เพราะว่าซื้อในห้างถุงนึงก็ได้ตั้งเยอะตั้งแยะจ้ะเขาไม่มาเสียเวลาเก็บเหมือนจอยหรอก นี่ เห็นไหมนี่ มันอยู่สูงเกินไปจ้ะเก็บไม่ค่อยได้ เก็บได้ข้างล่างมันก็ลูกเล็กเกินไปไง นี่ ฝั่งนี้ ดูสิ โตหรือยัง นี่มันจะประมาณนี้เพื่อนๆ โทษทีเด้อได้ยินเสียงรถวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันติดกับถนนมอเตอร์เวย์จ้ะ นี่ ของข้างทางนี่แหละนี่อันไหนเก็บได้ก็เก็บจ้ะลูกอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าก็เอารสชาติดีอ่ะเพื่อนๆ นะ ของมันไม่ได้ใส่ปรุงใส่ปุ๋ยไม่ได้ดูแลก็อย่างนี้นะร่วง ร่วงทิ้งเลยทีนี้ เอาไม่ได้แล้วมันกิ้งลงไปข้างล่างละ นี่ประมาณนี้นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะ มันมีหลายสายพันธุ์นะเพื่อนๆอันนี้แดงละ นี่ อย่างเงี้ย อันนี้แดงเก็บได้ เอาไป ให้พี่เขาเลือกกินเองจ้ะว่าเขาจะกินพันธุ์ไหนเนาะอันนี้ลูกเล็กเก็บไป
เพื่อน
เก็บไปให้หมดฮะ เก็บไปเก็บไปนี่ ไม่เก็บมันก็ร่วงทิ้งอ่ะนี่ ไม่เก็บมันก็ร่วงทิ้งเก็บไป ให้เขาเลือกกินเอง ว่าเขาชอบแบบไหนนะ เนี่ย นี่จ้ะเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ เก็บ ทุกต้นเลย เก็บทุกต้น จนเพื่อนจอยเมื่อกี้เดินผ่านไปบอกว่าเธอมาเก็บอะไรเก็บแอปเปิลเธอจะเก็บเอาต้นไหนเอาทุกต้นนะ <laughs> บอกเขาบอกจอยจะเก็บเอาทุกต้น ไปจอยจะเก็บตรงเนี้ยตรงข้างๆเนี้ยไม่รู้ว่ากระรอกกระแตกินหมดหรือยัง โทษทีเด้อถ้ารถเสียงดังเสียงดังเพื่อน จอยก็ไปห้ามรถไม่ได้นะ ถนนนะเพื่อนๆมันเป็นถนน นี่ต้นเนี้ย นี่ อันเนี้ยต้นเนี้ยอร่อย ไปดูดิ นี่ ต้นเนี้ย ต้นเนี้ยจะอร่อยจ้ะเนี่ย นะต้นเนี้ยนี่ เก็บใส่ถุงจ้ะเนี่ย ติดกับมอเตอร์เวย์เลยเสียงเลยดัง มันอร่อยไง ลูกแดงแล้วนี่ หนามก็เยอะเยอะ นี่จ้ะ โอ้ย เกาะหัวอีกต้นอื่นเอาไม่ได้ไงมัน ลูกใหญ่ๆมันสูงเกินไปนี่ จอยก็จะเก็บเท่าที่จอยเก็บได้ ไม่เก็บมันก็เริ่มเน่าแล้วนี่ นี่ เพื่อน ต้นนี้ นี่ เนี่ยดูสิลูกใหญ่แต่ว่ามันโดนกระรอกกินเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยกระรอกมันกิน นี่ อันนี้กระรอกกินจ้ะ กระรอกกระแตเอาไม่ได้จ้ะเนี่ยต้นนี้จอยเอาไม่ได้สูง
ต้นนี้กิน
เอาไปแค่นี้พอ สูงเกิน บางต้นมันก็สูงเกินเอาไม่ได้นะเพื่อนนะ เอาไม้มาสอยอะไรเงี้ยมันก็ร่วงมามันก็ช้ำจ้ะ มันมีหลายต้นก็เลือกเอาต้นไหนที่ว่าเก็บง่ายๆเนาะ นั่งพักเพื่อนๆ นี่ได้ประมาณนี้ นั่งตรงนี้แหละมีม้านั่งทั่วจ้ะ เกียจเดินไปตรงนู้นแล้วแค่นี้ก็เยอะละเดี๋ยวให้ดู
นี่จ้ะ
ได้ประมาณนี้ พันเนี้ยพันต้นเมื่อกี้เนี่ยจอยเก็บเนี่ยอาจจะอร่อยเนี่ย นี่ต้นเนี้ยอร่อยจอยชอบ เราจะชิมให้ดู ชิมให้ดู กรอบหวานจ้ะ หวานดิ หวานดีจ้ะคันเนี้ย ผลไม้ฟรี กระรอกกระแตมากินจ้ะนะ มันแข็งนกจิกไม่ได้ นอกจากว่าลูกที่ว่าสุกงอมแล้วอะงอมเน่าแล้วอะ คนก็จะวิ่งนะเพื่อนๆนะไม่น่ากลัวนะก็หมู่บ้านตรงเนี้ยลงมอไปนี่ก็หมู่บ้านใกล้ๆจ้ะจอยกับแอนดี้ก็มาเดินบ่อยนะแอนดี้ก็วิ่งจอยก็เดินคนเฒ่าคนแก่พาหมาเดินกันเยอะนะเดินขึ้นไปเนินนู่นเลยเพื่อนๆมันเป็นธรรมชาติดีจ้ะนะแอปเปิลก็ขึ้นทั้งสองฝั่งทางนะเพื่อนๆส่วนใหญ่ฝรั่งเขาไม่ค่อยเก็บกันหรอกเพราะว่าเกือบทุกบ้านนะเกือบทุกบ้านเขาปลูกกันต้นนึงนี่ก็กินไม่หวาดไม่ไหวเนาะหรือไม่งั้นก็ซื้อตามห้างถุงนึงก็ได้ตั้งเยอะที่นี่มันก็เหมือนมะม่วงบ้านเราแหละเหมือนมะม่วงพุทราร่วงทิ้งอะจ้ะ แล้วแต่ใครจะเก็บไม่เก็บไม่มีใครห่วงจ้ะนะ รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาเพื่อนเอ้ย แหละเพราะว่ามันมีบ้านอยู่ตรงนู้นก็เดินขึ้นไปถึงเนินนู้นเลยนะเดินออกกำลังกายไปตรง castle อ่ะเพื่อนๆนะตรง castle อยู่ข้างบนนู่นอ่ะ แต่ว่ามันไกลจะไม่ไปหรอกวันเนี้ย ปวดหัวด้วย เอามาเก็บนี่แหละแอปเปิลนี่เอาไปแค่นี้เก็บได้แค่นี้วันนี้ตรงฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เก็บได้ประมาณนี้เนี่ยประมาณถุงนึงเนี่ย แต่ว่าไอ้ตรงที่ว่าจอยไปเก็บวันนั้นอะเยอะอยู่แต่มันไกลมันไกลจากบ้านจอยเพื่อนๆมันอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งเลยอะนะจอยก็เลยมาเก็บตรงนี้แหละไปให้พี่เขา เอาไปฝากพี่เขา เนี่ยไอ้ลูกนี้ก็หอมอร่อยนี่ลูกเล็กๆไหนให้ดู นะให้ดูนี่ นี่ลูกนี้น่ารัก จิ๋วดีเนาะ เล็กๆน่ารักกระทัดรัก โอเคยังไงเพื่อนๆจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบาย